สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุคน ช่องโลกของเผิ่งวันนี้นำผ้ามหาตำนานอีกผู้หนึ่ง น้องสาว <laughs> สำบายด
สวัสดีจ้า
ีครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องบ่มีสาระดอกช่องโลกของเผิ่ง <laughs> นำหาหมู่เก่าน้องเก่า อ้ายเก่าพ่อเก่าครูบาอาจารย์รุ่นเก่านำหา มาวันนี้มาพ้อ น้องสาว น้องน้อยซื้อน้อยเนาะ
<laughs> จ้าจ้าซื้อหน่อยลืมซื้อกันละเจ้
ซื้อ ซื้อซื้ออันอยู่ในการแสดงกับ นางเอกน้อยเพิ่นว่าแต่ก่อน อืมคันเฒ่ามากก็
แม่น้อย
แม่พญาน้อย <laughs> โตโกงน้อยเคยเล่นโกงอยู่นี่เนาะ
เคยอยู่
อืม
จ้าเคยอยู่
เอาน้อยอันเคยอยู่นำกันตอนนี้เพิ่นอยู่บ้านอันนี้บ้านหยังบ้านหยังบ้านหยัง
บ้านห้วยโจด
เพิ่งบ้านห้วยโจดติ
บ้านห้วยโจดแบ่งกับกันกับบ้านหนองโกแล้ว
โอ้ว่าแม่นบ้านหนองโก โอ้เพิ่นเอิ้นบ้านห้วยโจด
จ้า
มันเป็นหมู่ใดคือห้วยโจด
หมู่สิบเอ็ด
ตำตำบลหยังนี่ตำบลศรี
ตำบลหนองแดง
โอ้ว่ามันตำบลศรีสุขบ่แม่นตัวนี้มันเป็นตำบล
บ่เปลี่ยนเปลี่ยนแล้วอ้ายเปลี่ยนแล้ว
เป็นตำบลหนองแดงอำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่น
จ้า
แต่ก่อนเคยอยู่นำกันนำ ชุมแพดาวสยามเนาะปีโอ้หลายปีเลยเนาะ
หลายปีแล้วอ้ายหลายปี
อืมหลายปีแล้วอยู่นำกันจนว่า ช่วงอัน เรื่องหยังคือตอนเราอยู่ปีประมาณปีพ.ศ.
อืม
เท่าไหร่วะจำได้บ่
จำบ่ได้เลยอ้ายมืดตึ๊บ
<laughs>
มืดตึ๊บแล้ว
จำความเก่าความหลังบ่ได้เลย
เอ อ
อันเรื่องหยังคือสิเล่นนำกันตอน
อืม
ที่มี
ปูจังไรติ
ปูจังไรลูกไผ่กะเลิงแม่นบ่
ปูจ้าแม่นแม่นปูจังไรลูกไผ่
ปูจังไรลูกไผ่กะเลิง
ลูกไผ่กะเลิงลูกไผ่
ตอนนั้นไอ้ทั้งทั้งเล่นตลกทั้งตีกลองนำเนาะ
จ้าจ้า
น้อยนี่สิเป็นนางเอกนางเอกนางเอกเคียมพี่น้อง เคีย
เจียมคัก
มเคียมครับเคียมเนี่ยนางเอกเคียมเท่าซุมื้อนี่
เจียมจนจืดติอ้าย
เคียมจนจนนั้นอาจารย์นักดนตรีหลายคนนั่น เอ็งขออนุญาตจืด
อืม
จืดครับแต่ว่าบ่เคยถิ่มหน้าที่
จ้า
จำได้บ่บุก่อนลำ ซุมื้อซุมื้อนี่เฮ็ดอาชีพหยัง
บ่บ่ค่อยจำได้อ้าย
ซุมื้อนี่เฮ็ดอาชีพหยัง
ก็เฮ็ดข้าวโป่งเฮ็ดไร่เฮ็ดนาธรรมดานี่เฮ็ดข้าวโป่งรับจ้างเฮ็ดข้าวโป่งไปขายแหน่
อ๋อ ข้าวโป่ง โป่งข้าวโป่งเดี๋ยวสิพามาเบิ่งข้าวโป่งห้ามว่างๆสิพามาเจาะเบิ่งข้าวโป่งอันนี้ส้มขนาดนี้พี่น้องปอกบักขามมาเห็นนางปอกบักขามอยู่ มาถามเขาเจ้าว่าเฮือนนั่น เฮือนนั่นไอ้น้อยทางไหนน้อน้อยที่เคยไปโอ้แวะเข้าไปหามาฮอดมาถามเฮือนไอ้น้อยไสครับฮะมันเดินลุกขึ้นมาเอาไอ้เผิ่ง <laughs> ลมยังหอบมาบัด ไอ้เฮ็ดช่อง YouTube
อืม
โลกของเผิ่ง
จ้า
เข้าไปไปเบิ่งให้ได้เด้อ
ไปเบิ่งอยู่ อันกดบ่พอจักเที่ยมีแต่ผึ้งพุ่มพวง
เอาพินมานำดิ
เออ
จำได้จักก่อนบ่บุเสียเพิ่นเสียเพิ่นทวนก่อนลำให้ฟัง
เพิ่นก่อน
ก่อนแต่กี้
จำได้บ่บุอ้ายเอ้ย
มันหาสมุดหาหนังสือ เคยท่องเที่ยวบ่ก่อนลำ
อืมบ่เคยเลยอ้ายเลย
ได้ก่อนได้ก็เอาก่อนนั้นโลด
ได้ส่ำใดเอาส่ำนั้นเนาะ
เออได้ส่ำไหนเอาส่ำนั้นก่อนตะกี้เพิ่นพระเอกคำมูลเนี่ยพระเอกเรื่องอัน ปูจังไรลูกไผ่กระเรื่องนี่เนาะ
<laughs> จ้า
ปูจังไรลูกไผ่กระเรื่องเพิ่นสิเป็นนางเอกกันนางเอกชื่อหยังคือตอนนั้นเรื่องในเรื่อง
อืมกองพันติ
ชื่อของพันติคำมูล
คำมูลกับกองพันติ
อ๋อ มันเป็นนางเอก
กองพันหรือกองแพนคืออ้าย
จังว่าจำบ่ได้ <laughs> จำบ่ได้
มันหลายปีเนาะ
สวัสดีครับแชร์น้อยเล่าให้ฟัง <laughs> ลองมึงจะก่อนเนาะ ได้สำเนียงสำนั้น
จ้า เอาได้ส่ำใดเอาส่ำนั้น ฟ้อนนำอ้าย
<laughs>
ไอ้น้อยวะเนี่ย
อ่า
นะ
เอาเนาะ
พี่หมุนเอ้ยคำเคยจาว่าไว้น้องจำใส่บ่ลืมลง ถึงนานปีหากคงยังดำลงเสื้อตรงอยู่คือเขา เอาบ่เอาอยู่กับอายเป็นหรือตายอยู่กับพี่ พัดนัดไปจนอาย เดือนสามสี่เข้าขึ้นเราจังเอาเท่าแก่ไป เครื่องสมมาน้องแต่งไว้ยายเพิ่นได้นินทา จงรักษาสัญญาบัดพี่มาน้องเตรียมไว้ มีชายใดเข้ามาเกี่ยวบ่คิดว่าสิแลเลี้ยวเที่ยวทางด้าน น้องตันทาง สุดที่รักสุดบูชาปรารถนาเพียงแค่นี้ น้องพี่ให้ พี่ผู้เดียว คุณพี่เอ๋ย ได้ส่ำนี้ละอ้าย
อ๋อ ตอนตอนนี้ตอนมาจีบกันเนาะ
จ้า
ตอนนั้น
อุ้ย
มันสิมีอันเดี๋ยวเด้อ
เอ๊ะ
ตอนนั้นมันสิมีอันอ้ายสิเป็นอัน
อืม
เป็นหมู่ขมูล
อ๋อแม่น
เออเป็นตลกหมู่ขมูลได้ได้ไปร้องเพลงหนุ่มนาข้าวสาลาเกียจีบกันอยู่ตอนนั้นกับอันกับกับอันไอ้เหมียวเนาะตอนนั้นเนาะ
เออ จ้าจ้า
อันอันนี้เรื่องอัน
ทันเนาะ
ปูจังไรมันมีอีกเรื่องหนึ่งเนี่ย
สะใภ้
เรื่องหยังก่อน
เมียไต้หวันติอ้าย
เออเมียไต้หวันเมียไต้หวันเจ้าของเล่นเป็นหยังมันตอนนั้น เห็นไหม
เป็นเมียไต้หวันน่ะวะ
เออเป็นเมียไต้หวันออกโกงเนี่ยเนาะเป็นนางเอกโกงเนาะ
โกงนางเอกโกง
เออ จำจำได้บ่ก่อนนางเอกโกง <laughs> จังหน่อย
จำได้เครื่องนึงไหมอ้าย
เออ จังหน่อยก็เอาจังหน่อยก็เอา
จักหน่อยติ
เออจังหน่อยจังหน่อยลอง
ไม่ใช่ชุมแพดาวสิ
ลองมึง
วางได้วะ
<laughs> ชุมแพดาวฮือประดิษฐ์สิ
เออปฏิสินก็เคยร่ำแม่นบ่
แม่น <laughs> เป็นอัน
เออ
นางเป็ดน้อยตัวอ้าย
โอ้อยู่ปฏิสินเรื่องเรื่องเรื่องอิหยัง
เรื่องปลาบูทอง
โอ้เพิ่นเคยอยู่ปฏิสินโอ
เรื่องป้ลาบูทอง
มื้อนั้นไปหาแม่
ประดิษฐ์ศิลป์ก็อยู่นี่ละ
คุณแม่เข็มเราอยู่ตัว
จ้า เอาก่อนโกงได้เครื่องนึงก็เอาเนาะอ้ายเนาะ
อืม
มาสูญหลายเด้เข้านี้ยายบัวสีได้เว้าดัง คันบ่ถือว่าเป็นยาสิจับเอาไม้ค้อนมาตีลำนำกะบาล เฮาเว้าหยังก็คัดค้านบอกว่าบ่สำคัญ ฉันต้องการเสียวทองมาใส่โชว์อวดชาวบ้าน ลืมหลาย ลืมซ้ำ
ฉัน ฉันสิเอาต้องการสิเอาทองมาใส่โชว์ชาวบ้านก่อนนี้ผู้ใดฮื้อแต่ง
ไอ้อันไอ้หยังเด้
โอ้ยอาจารย์น่ะเพิ่น
อันบัวหยังหยัง
ซุมื้อเพิ่นเพิ่นซุมื้อเพิ่นตั้งคณะตั่ว
ไอ้หยัง ตีคณะใดล่ะไอ้
คณะแพแพทองวาทศิลป์
อืมอืม
เพิ่นตั้งคณะเพิ่นโอ้เก่ง
แล้วคือมาเอิ้นสันลังเทียปะ
เออเป็นเป็นผู้บริหารวงแพทองวาทศิลป์ตั่ว
เออ แพ้ท้องวาทศิลป์
เอออยู่อั่น
เคยได้ยินได้ล่ะไอ้
เออเพิ่นเป็นงานหลายตั่วคันบ่มีอั่น
อืม เอาติ
คันบ่มีโควิดก็ไปเรื่อยๆอยู่งานเลาก็หลายอยู่เดะ
อ๋อ
สิพยายามเพิ่นจักมื้ออยู่ <laughs>
เออพยายามแล้วเนี่ย <laughs> ลง YouTube ให้นำแน่สิได้เบิ่ง
เอออาจจะลงช่อง YouTube ด้วยนี่
เออเออเออ
อาอาจลงช่อง YouTube ด้วยนี่
เอาติเออ
<laughs> โลกของเผิ่งน่ะ
โลกของไอ้เพิง
เอาลองลองอีกมื้อเด้อเอาจำได้บ่เอา
อืม
ก่อนนั้น มาศูนย์หลายแท้ม่วนอยู่เดะก่อนมัน
มันมันลืมแหมอ้าย
เออก่อนเป็ดน้อยเด้อบัด
มันโดนไหม
<laughs> โอ้เพิ่นจำบ่ได้ดอก
จื่อบ่ได้เลย
ซุมื้อก็สิมาเฮ็ดเกี่ยวกับ มามามีครอบครัวมันก็
จ้า
ความคิดสมองหยังเราก็ไปทางนั้นเบิดคือจั่งอ้ายนี่ล่ะซุมื้อนี้บ่ได้คิดหยังคิดแต่สิไปหาผู้นั้นไปหาผู้นี้
จ้า <laughs> คิดหาแต่หาเงินอ้ายเอ้ยซุมื้อนี้บ่คือเก่าแล้ว
<laughs> อืม จักสิหามาหยังจักสิใช้บ้านก็หลังบักใหญ่พี่น้องเป็นตาอยู่ตาอยู่เย็นส่วยส่วย
อืม
เข้ามา
เออมันมีแนวไปแนวมาอยู่ดอกอ้ายเอ้ย
คัน คันไปทางบ้านอ้ายก็แวะไปยาม
จ้าอยู่หม้องเก่าบ่
อยู่หม้องเก่าบ่ให้เฮ็ดหยังดอกสิให้ลำสู่ฟังคือเก่า <laughs> ลิงก็หลายหลายเด้ออยู่บ้าน
<laughs> เออ
คันไป
พาน้ำเที่ยงเนาะเอาใดเนาะ
แม่นคันไปทางพู้นก็วัดวัดถ้ำแสงธรรม
อ
คันได้ไปืพู้นก็
มเดี๋ยวสิไปแวะอ้ายอยู่ดอก
เออแวะไปโลด
อืม
อยู่อยู่ติดสวนกุหลาบบ้านน่ะ
อืมอยู่หลังเก่าบ่
อยู่หลังหลังเก่าน่ะ
อืม
หลังหลังใหม่แต่ว่าเก่าเก่าเนาะ <laughs>
<laughs> เอ
แต่ก่อนมันสิหลังเฮ็ดเฮ็ดน้อยๆบัดนี้เฮ็ดเฮ็ดหลังใหม่แต่ว่าเก่าคือเก่า
อ เออคือสิบ่เหงาดอกเนาะอ้ายเนาะมีตลกมีหัวมียิ้ม
บ่ บ่เหงาดอกคันยามเหงาอ้ายก็เอากลองมาตีมาดีดพิณเทิงตีกลองใส่เจ้าของ
อืม ผู้ใดสิว่าจั่งใดก็สร้างว่าติ
ปอกบักขามเอาขายบ่นี่
ขายตัว
อืม
โลละสิบสองบาท
อืม บ่บ่ได้ไปลำจักเทื่อติตั้งแต่มีมามีครอบครัว
บ่บ่เลยอ้ายเราก็บ่ลำพร้อมร้องเพลงก็บ่ร้องเอาว่าเป็นอิหยังบุ
อ๋อโอ้เพลงก็บ่ร้อง ก็ถิ้มไมค์เบิดเด้ตัวนี้
ถิ้มหมดเลยใครตัวลำให้อ้ายฟังได้เนาะ
โอ้บ่แม่นสิสามสิบปีแล้วมั้งบ่ได้พ้อ
สามสิบแล้ว
เนาะ
จ้ะ
ป๊าดพี่น้องตั้งแต่เพิ่นเป็นสาว เดี๋ยวนี้ <laughs> เดี๋ยวนี้เพิ่นก็ยังเป็นสาวอยู่บ่ลื่นบ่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 เฒ่าเดะบ่ก็ยังยังทรงเก่าสภาพเก่า ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องโลกของเผิ่ง
จ้ะ
นางเอกน้อยว่ามันสิบ่พ้อเดะเนาะว่ามันไปเฮ็ดงานอยู่หม้องเก่าแต่ก่อนเฮ็ดงานอยู่พู้นเนาะอยู่อั่น
ลงสีแหลมทองเดี๋ยวนี้เพิ่น
โรงสีน้ำทองชุมแพ
อันนั้นแล้วเพิ่นไปอยู่ขอนแก่นหมดแล้ว
อ๋อบ่
จ้ะ
เพิ่นเซาเฮ็ดแล้วบ่
เซาเฮ็ดแล้ว
อืม ว่าอยู่คือบ่เห็นอยู่พู้นนะ ขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องขอบคุณน้องสาวหล้าขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อยู่ดีมีแฮงคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้องครับช่องโลกของเผิ่งอย่าลืมกดไปติดตามเพจให้นำเด้อพี่น้องเด้อเพจก็โลกของเผิ่งคือเก่า คิดฮอดคิดถึง พี่น้องสุผู้สุคนครับขอบคุณหลายๆให้มีความสุขกายสำบายใจร่ำรวยสุผู้สุคน สุขภาพจิตสดใสสุขภาพกายแข็งแรงคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ
ค่ะ